ส่วน finale เราออกมาทางเดียวกันนะคะ
วุ่นกว่าที่คิดอีก ไม่เคยเดินแบบแล้วจะต้องมีคนเยอะขนาดนี้มาก่อน ตอนนี้รองเท้าขาด ฮัลโหลจ้า สวัสดี ตอนนี้กำลังนั่งมองวิวสวยๆ ชิลๆ เราพับปอยมาแต่งหน้าให้อยู่ วันนี้เนี่ยมีงานเป็นงานแฟชั่นโชว์ของ M2S Pop นะ แล้วก็เราต้องแต่งหน้าแต่งตัวกันนิดนึง ตอนนี้กำลังรอช่างแต่งหน้าอยู่นะคะ ชื่อพับปอย คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือต้องรอนางอีกแล้วนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยมายจะแต่งหน้าลุคไหนแต่งตัวแบบไหนไปงาน มาแล้วกดกิ่งอยู่นู่น ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ นี่นางให้ขนของมาให้ด้วยจ้าโอ้แล้ว อ่ะ เปิดตัวพัฟปอย
กูว่าแล้วต้องมาพร้อมกล้อง
ประเด็นคือไหนเครื่องสำอาง
ไอ้หลอดนั่นแหละเอามา นี่นะคะมาแต่ตัวจริงๆค่ะ
นี่อีกหน่อยคือแบบขโมยเครื่องสำอางแล้วก็ไปแต่งหน้าเองแล้ว
บอก
แบบไม่ต้องมาแล้วพัฟปอยแต่งหน้าเองกลางเครื่องสำอางตรงนี้นี่แหละ
รอ หิวอะไม่
สั่งอะไรมาไปแล้ว
แล้วฉันมานะอีแม่ก็ยังไม่มา
แล้วคนที่เปิดตัว
หาตัวยากมากวอล์กรอบที่แล้วก็ยังไม่เข้ามา
ใช่วอล์กนี้ตอนนี้ก็ยังไม่มา
ไม่มา
แม่ตีของเรานั่นเองนะคะ
วันนี้นางยังไม่สบายอยู่เลยนะโปรดให้ความเห็นใจนางอาหารเป็นพิษกินของแสลงพวกนี้แหละ กินโต๊ด
วันนี้ให้พับปอยคิดลุคเพราะว่าคราวที่แล้วที่ถ่ายเซตแฟชั่นใน lookbook อะพับปอยก็เป็นคนแต่งให้วันนี้ก็ใส่ชุดนั้นเหมือนกัน
แต่วันนี้ไม่เอาแบบวันนั้นนะ ตีแอบวิ่งทำให้ใครปะเนี่ย
นั่นนะสิ
ช้าขนาดเนี้ย
ไว้
ไฟพัง ไม่มันแค่หลุดเฉยๆ
ปกติพับปอยจะไม่เคยมาพร้อมกับไฟนะคะ
มีนานแล้วเว้ยแต่ไม่ค่อยแบกมาใช้ไฟมือถือ
เข้ามาแล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้อง WJmild ก็เลย complimentary ด้วยการสั่ง SMP มาให้ทีมงาน
สั่งอาหารพื้นบ้าน
กินพื้นค่ะ แดกๆไปเถอะ
แซลมอน
ถึงแล้วฉันจะเก็บกล้วยไปให้ใครตีทอรี่
ให้อีจิบบี้
ตีทอรี่ชอบกินกล้วย
ชื่อคิตตี้
ตีทอรี่ไง
คิตตี้
คิตตี้อีสัตว์
อ้าวทำไมล่ะกูชื่อคิตตี้จริงๆกี่ใบ
ไม่ครบ ไม่ได้เดี๋ยวโดนบูลลี่
เขาเรียก
หายป่วยแล้วเนาะเมื่อวานอะโดดงานไม่มาทำงานป่วย
บอกว่าอะไรค่ะเป็นพิส
หายเป็นเพส
นี่ไงบอกแล้วว่าเขาต้องจองกล้วยเว้ยคนเนี้ย
อ้าวก็ของอร่อยอ่ะ
คนมัน
และนี่นะคะก็คือจิบบี้รูบี้ค่ะ
รูบี้โชรูที่บี้
สวัสดีค่ะ ว้าย
อันนี้คือ
ทำไมเก่งอ่ะ
รูจมูก
จะบอกว่าเวลาพับปอยไม่ว่างก็จะเป็นพี่จิบบี้นะคะที่มาแต่งหน้า WJ MILD
ตัวตายตัวแทนไปอีก
ใช่ รูไม่บี้นะคะแต่นมบี้มากเลยตอนนี้นม
ดูไม่บีนะคะ วันนี้นมแบนมาก
แบนมาก
แต่ตูดไม่แบนแล้วตอนนี้
ถามหาสาระจากเราเลยเรารู้สึกว่าอ๋อแต่วันนี้พี่ตีจะผมสบายๆแล้วก็มีอะไรนะเรียกอะไรอ่ะพี่ตี
ใช่
รู้ว่ามันสวยอ่ะ
มันเป็นแบบ
เขาเรียกว่าไอ้นี่เขาเรียก
มันเป็นวิ้ง
ผู้เชียร์ลีดเดอร์
ว่า ไหมพี่ตี
ตายโหง
ไหม
ไหมแบบไหมวิงวิงงี้มาถักผมน้องไม้ไหมผู้
เออไม่ กูไม่รู้เอารู้ว่ามันสวยก็ซื้อมาเหอะ
รถ
อยว่าวันนี้คือแต่งหน้าลุคอะไรดูจากชุดหรือว่า
อยากได้ความที่แบบดูน้อยแต่ดูแบบเดินแล้วเห็นความมีออร่า
เหมือนดาราเกาหลี
ใช่ ไม่อยากจะแบบเกล้าผมให้ดูเป็นทรงหน้าก็แบบไม่ได้อยากให้ดู
แบบไม่ตั้งใจมาก
ชัด
แต่เดี๋ยวคอยดูตอนจบนะเฮีย
พรึง
เยอะ
ไม่ตั้งใจ
ไหลดัง
พับปอยมันแบบว่า
แต่งน้อยบอกแต่งน้อยทุกทีไม่น้อยแต่วันนี้คือแม่ตีปล่อยผมแบบเหมือนเป็นไดผมแบบ
แต่งมันมือ
สบายสบาย
สบายๆแต่ก็จะมีวิงวิงเมื่อกี้ที่บอกนั่นแหละใส่เข้ามาแล้วก็รองเท้าก็จะเป็น
อืม
glitter เหมือนกันอะไรประมาณนั้นคือเราชอบ glitter ไงก็มันชอบหรือเปล่าไม่รู้แต่กูชอบ
อืม <laughs> ชอบด้วยก็ได้วะ
เหมือนจิบบี้นะคะ
ฮ่า
ก็จะไปสิงร่างทุกคนก็จะเป็นจิบบี้เดี๋ยวเราดูมารีน่าวันนี้นะคะก็จะเป็นจิบบี้
ใช่
รีน่านะคะ
ก็วันนี้แบรนด์ของไมค์นะคะคือแต่ละแบรนด์17แบรนด์เนี่ยเขาก็จะมี muse ที่มาแบบเหมือนใส่เสื้อผ้าแบรนด์ตัวเอง
Muse คืออะไร
muse คืออะไร
Muse คือเหมือนแบบไอคอนของเดจมานีแบรนด์ปุ๊บมันก็จะมีคนที่ใส่แต่ตัวตนแบบไหนลักษณะแบบไหนก็จะให้มี muse สื่อประมาณนั้น muse ก็
อุ้ยนี่เรียนแฟชั่นมาหรือเปล่าอะคะ
กำลังติดใหม่
ติดไหม
ติดอะไรนะติดใหม่
สรุปติดหรือยังติดไหมเนี่ย
ติดใหม่
ติดใหม่หรือติดไหม
ใหม่
ไม่
เขียนซับให้กูด้วยนะ
คอนซีลเลอร์จ้ะ
อ่ะผิวน้องไม้ดีขนาดนี้ต้องใช้คอนซีลเลอร์ด้วยเหรอ
อยากใช้ค่ะสปอนคอนซีลเลอร์จะได้เข้า
เข้ามาเยอะนะคะ
กูทำผมมากูก็อยากได้สปอนนะแต่กูต้องขอจากไหนวะ
ไม่มีผลิตภัณฑ์ทำผม โทนสีวันนี้นะคะคิดว่าจะเป็น
โอ้งงเหมือนกัน
เป็นอะไร
มีความแบบ
เตอร์
ลาเวนเดอร์ม่วงม่วงอ่อนๆสีแบบดูคือชุดมันค่อนข้างแบบดูฝันๆหน่อยๆมั้งนะ
ก็ต้องแบบ กับผมให้มันแบบ
มาแล้ว
เมิน
ผู้เป็นทุกอย่างให้ WJMI ของจริง คือคนนี้
ตอนน้องมีนลงมาเปิดประตูหน้าลิฟต์หน้าตาเป็นไง
เซ็กซี่มากค่ะมาด้วยบ็อกเซอร์ แล้วก็ไม่คุยกัน
<laughs>
คุยกันด้วยรูขุมขน
สวยนะเดี๋ยวนี้ว่าไม่ได้งานลง IG เขาเยอะนะจ๊ะ WJ Mean ตั้งได้โดนหักหัวคิว 10% จาก WJMI
เฮีย
<laughs>
แต่นี้นะคะบ๊อบบี้บาวของปลอมใช้ตั้งแต่เริ่มหัดแต่งหน้าเมื่อ8 ปีที่แล้วค่ะจนตอนนี้
อุ้ยก็ยังใช้อยู่
เรามีตังค์ซื้อของจริงแล้วแต่เราก็ยังใช้ของปลอมอยู่ เปล่าหรอกเพราะว่ามันถนัดมือไง
<laughs> มันใช้จนแบบถนัดมือไปแล้ว
ใช่แล้วก็8 ปีก็ยังไม่เคยซักเลย
คือลำดับการแต่งหน้าเนี่ยก็อาจจะขั้นไปขั้นมาเพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยมีแก่นสารเท่าไหร่
อย่างเช่นเราเขียนคิ้วข้างเดียวแล้วเราก็จะ
แล้วเราก็ค่อยไปแบบ highlight contour อะไรเงี้ยแล้วค่อยกลับมาเขียนอีกครั้งแล้วเขียนแบบวาดปากล่างก่อนปุ๊บแล้วค่อยก็มาแบบ shading อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะแบบข้ามไปข้ามมาไม่มีพิธีรีตองนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วมันสวยไหมอะอยากรู้
สว
โอ้ยคุณแม
ยสิ่
จบสวยว่ะ พี่ชอบเรียวๆสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล และนี่ก็คือมารีน่านะคะมารีน่านามสกุลสวยมากบาเลนเซียกา
สวัสดีค่ะ
หลับ
มารีน่าขอถามหน่อย มีคนอยากรู้มากว่ามารีน่าเป็นอะไรกับแบรนด์กระเป๋า Balenciaga ค่ะ
เป็นนามสกุล
เป็นหุ้นส่วน
เป็นคนถาม
<laughs>
คนจะถามว่าขอกระเป๋าได้ไหม
เออ
เออ
แต่บอกว่าตัวเองก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะ
ใช่แล้ววันนี้มารีน่าก็จะมาเป็น muse ให้แบรนด์เรานะคะ ส่วนสูงก็จะโดดๆกว่าทุกคนหน่อยนะคะ
แต่อยู่เราก็จะมา shading จมูกเหมือนแบบมันแต่งแล้วมันนึกภาพไม่ออกอ่ะ
อืม
ก็เลยต้อง
ช่างแต่งหน้าไม่มีสติเหรอวันนี้
ใช
ใช่อยู่ใน
่
ฝึกสอนจะอย่างนี้แหละ
ช่วง ตกลงกับสีตาว่าประมาณไหนดี ก็จะเริ่มออกเหมือนแบบสีของวิงวิงอันเนี้ย
อืม สำคัญที่ขาดไม่ได้
ไฮไลท์ค่ะ ใช้ไฮไลท์อะไรดีคะพี่ปอย ตอนนี้ in Fenty Beauty ค่ะทุกคน
แมริริ
สี ริริ Lightning Dust กับ Fire Crystal มันจะเป็นแบบว่า 2 อันที่อันเนี้ยวิงมากมากพุ่งมาก อันนี้คือวิงแบบ normal ชีวิตปกติใช่แล้วเราจะใช้วิงมากๆ เฉพาะจุด
เสร็จแล้ว และนี่ก็คือ muse ของเราในวันนี้ WJ มีมารีน่าและจิบบี้รูบี้นะคะ
บีแบบจำเป็นมาก
จริงๆ มีน้องเบล น้องมุก แล้วก็น้องแพรวาอีก แต่ว่าอันนี้ตามไปเจอที่งาน มาดู sequence ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้เราซ้อม stage ซ้อมคิวดีไซเนอร์เขาจะบอกเหมือนดีไซเนอร์ต้องเดินยังไงอะไรเงี้ย คือก็จะมีนางแบบเดินออกมาก่อน มาแบบโชว์ชุดของเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเราเดิน
When I saw you at the train station, all I felt was simple temptation.
แบบวุ่นมากเลยอะ <laughs> วุ่นกว่าที่คิดอีก เดี๋ยวไปนั่งพักก่อนละกันเนาะ
ชอบแบรนด์ที่ชื่อว่า Be Myself มากเลยอะค่ะ บอกว่า นางแบบที่คนจีจีนะคะเนี่ย
สายซับ
พี่แพทมาแล้ว
สายซับ
มิวส์คนนี้เป็นห่วงใยเป็น
โกรธ
ใยอะแล้วก็ซับตัวเองด้วย วันนี้รับสองจ็อบนะคะ
รองเท้าขาดต่อ
ตอนนี้รองเท้าขาดคือปัญหาของผู้หญิงทุกคนคือรองเท้าขาด
เดี๋ยวพี่รบกวนไปซ้อม stage ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ น้องเลสซิ่ง พี่แพทนะคะ ติดตามมาตั้งแต่เป็นพี่แพทเป็นเน็ตไอดอล
เศร้าเลยอ่ะดูเก่าดูแก่เลย ดูโบเลยอ่ะ
<laughs> พี่แพทวันนี้พาน้องเลสซิ่งมาด้วย
มาด้วย
กี่ขวบแล้วนะคะ
ขวบ9 เดือนค่ะ กำลังดื้อเลย
พาไปเดินได้ไหมคะ
พามาเดิน
เดี๋ยวมาดูน้องเลสซิ่งเดินแบบกันนะวันนี้อันนี้เรากำลังรอเพื่อซ้อม
รอ
finale
เคยเดินป่ะเคยเดินป่ะ
ไม่เคย แล้วคิดว่า กูจะเดินปะวะ ครั้งแรกที่ได้ขึ้นไปบนแบบเวทีเหมือนเดินแบบอะจริงจังมาก
คิดว่ายากไหม
ยาก เพราะคนมันเยอะแล้วทุกคนมองมาที่เราอะมันก็เลยแบบเกรง เดี๋ยวเกรงเหมือนตอนไปปารีสอะลิ้นแข็งพูดไม่ออก เอาวะ งานนี้เราต้องรอด
ค่ะเดี๋ยวนางแบบจะเดินออกมาแล้วนางแบบเขาจะโพสนะคะ ตามจุดนะคะ เราแค่
โอ้ยตรงนี้แบบดาราตัวใหญ่หมดเลยอะ ซ้อมละ
ต่อไปเป็นออมค่ะ แล้วเป็นปรางค่ะ
ไม่ตื่นเต้นไงขึ้นบนเวทีแล้วแบบเดินแบบดูจริงจัง นางแบบใส่ชุดสวยทุกอัน
พี่ฟังอีกแล้วเป็นอารมณ์แบบเมื่อกี้เอาวะ
พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
มันกลับมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้วอารมณ์นี้มันมาอีกแล้วอ่ะ
อารมณ์นี้มันกลับมาวันนี้กูไม่ได้เขียนคิ้วหมาหงอยนะเว้ย มันจะโทษกูไม่ได้นะ
เอาวะ จะบีจามินก็กำลังจะตุยแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ทุกคนกำลังจะตุยแล้ว ตากล้องก็จะตุยแล้วเหมือนกัน ตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนนี้เรากำลัง standby แล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นเวทีแล้วนะคะตอนนี้เราแบบต้องเตรียมตัวแล้วเพราะว่างานจะใกล้เริ่มแล้วนะคะก็จะเป็นเดินแบบแฟชั่นโชว์ให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ตากล้องไปถ่ายบรรยากาศงานให้ดูนะคะว่าจะเป็นไงตื่นเต้นมากเลยเนี่ยเป็นงานแรกที่แบบไม่เคยแบบมาเดินแบบแล้วจะต้องมีคนเยอะขนาดนี้มาก่อนสู้ๆนะ บอกตัวเองนางแบบก็จะใส่ชุดเราแล้วก็คือแต่ละแบรนด์เนี่ยของดาราแต่ละคนเขาก็จะมีนางแบบแล้วก็จะมาใส่ชุดเราแล้วก็จะเดินอะไรเงี้ย สนับสนุนด้วยนะคะ Be Myself ไปดูกัน
Tell me your story. Tell me what made you change your mind. Oh, yeah. How you move forward and still go against the tide. Yeah. Who did you meet? Who made you strong? Yeah. Did you get help when time was rough? Yeah. Tell me your
เสร็จงานแล้ววันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆนะคะนี่ก็เรียกว่าเป็นงานแรกแฟชั่นโชว์แรกแล้วก็เป็นอะไรครั้งแรกที่แบบมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากกด subscribe นะคะช่องของมายเป็นกำลังใจให้มายด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูคลิปมายทำอะไรหรือจะไปที่ไหนเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เพราะว่ามายอ่านเกือบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะยังไงก็อยากให้คอมเมนต์แล้วก็ดูกันเยอะๆฝากแชร์ด้วยจะรักมาก